เวลาพนักงานสอบสวนเจอหลังจากมีพนักงานมีพรบคุ้มครองเด็กมาเนี่ยให้จำแนกก่อนครับว่าถ้ามี checklist ตามนี้แล้วมีปัญหาตามนี้เนี่ยเด็กคนนี้จะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ไม่ได้เพราะหนึ่งเด็กอาจจะถูกทำร้ายหรือสองเด็กอาจจะมีพฤติกรรมเสียหายแล้วก็ ยิ่งแย่ไปกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นเด็กอาจจะต้องไปอยู่ในสถานสงเคราะห์หรือบ้านพักเด็ก เราเคยทำไว้
ครับ
เพราะฉะนั้นเด็กที่อายุต่ำกว่า 12 ปีที่ทำผิดหรือเด็กกรณี9 ขวบเนี่ยพนักงานสอบสวนสิ่งที่ต้องทำคือประเมินเบื้องต้นถ้าตัวเองไม่มีศักยภาพในการประเมินเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าอันนี้จะต้องส่งให้เจ้าพนักงานหน้าที่ตามพรบคุ้มครองเด็ก ก็คือไปทางสำนักงานสวัสดิการและสังคมเด็กของพม.เนี่ยครับเขาจะเป็นคนตรวจสอบเองว่าเด็กคนนี้จะอยู่ในเกณฑ์ควรได้รับคุ้มครองสวัสดิภาพหรือการสงเคราะห์ นะเพราะนั้นถ้าเด็กเสี่ยงต่อการทำความผิดเนี่ยอาจจะคุ้มครองสวัสดิภาพแต่เด็กบางคนก็อาจจะอยู่ในการสงเคราะห์ได้ด้วยเพราะว่าปรากฏว่าพอไปดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้พ่อแม่มีความยากจนข้นแค้นมากไม่มีความพร้อมในการเลี้ยงดูหรือพ่อแม่ติดคุกติดตารางมีความเสี่ยงต่อยาเสพติด พ่อแม่มีการป่วยเป็นโรคสุขภาพจิตอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึง พ่อแม่เนี่ยอาจจะเลี้ยงดูเด็กไม่เป็นไปตามความเหมาะสมมาตรฐานในการดูแลเด็กหรือ การใช้เด็กไปทำในสิ่งที่เสียหายเช่นเอาเด็กไปทำมาหากินไปขอทานโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยควรได้รับการสงเคราะห์เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าพนักงานหน้าที่ของพม.เขาตรวจพบแล้วเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะครับเขาก็จะรู้เลยว่าเด็กคนนี้จะต้องอยู่ในการคุ้มครองสวัสดิภาพหรือสงเคราะห์ต้องอยู่บ้านพักเด็กของพม.ไม่ได้กลับไปอยู่พ่อแม่ครับ เพราะฉะนั้นในกรณีเด็กคนนี้ที่ทำผิดซ้ำซากแล้วพอตำรวจไปพบแล้วพอตำรวจก็ไปดูข้อกฎหมายโอ้ยเด็กกฎหมายยกเว้นไม่ต้องรับโทษเลยไม่ได้ไปทำอะไรแล้วก็เรียกพ่อแม่เด็กมาเพื่อให้ข้อตกลงใช้หนี้ทรัพย์สินที่หายไปเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ
ในความเป็นจริงมันต้องเป็นยังไงฮะในความเป็นจริงพอพนักงานสอบสวนรับแจ้ง
เพราะนั้น
ว่าเด็กอายุ9ขวบมาลักของแล้วก็ ควบคุมตัวไว้เด็กไว้แล้วพนักงานสอบสวน ต้องทำยังไงนะฮะ
พนักงานสอบสวนต้องประเมินฮะต้องประเมินเบื้องต้นแต่ถ้าตัวเองประเมินไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะส่งไปเจ้าพนักงานหน้าที่ก็คือทางพม.เนี่ยช่วยสืบเสาะให้หน่อยดูซิว่าเด็กคนนี้อยู่ในภาวะที่จะกลับไปอยู่กับพ่อแม่หรือเด็กคนนี้ควรได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพหรือสงเคราะห์
อ๋อประเมินเบื้องต้นว่าเด็กนี่ควรจะส่งกลับพ่อแม่หรือไม่หรือ
ต้องดำเนินการ ครับ
ถ้าไม่สามารถประเมินได้เองก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่กระทรวงพม.
ใช่ครับซึ่งเดี๋ยวนี้มีทุกจังหวัดเลยนะฮะ
ให้เขาเจ้าหน้าที่ปม.ไปประเมินว่าเด็กคนนี้ที่กระทำผิดนี้เนี่ย
พอ
จะสมควรที่จะส่งคืนกลับให้พ่อแม่ไปอย่างไรถูกไหมฮะ
ครับหรือว่าควรจะต้องอยู่ไม่ได้ด้วยเหตุผลสองส่วนคือส่วนหนึ่งก็คือเด็กคนนี้ต้องได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพแล้วเพราะเช่นเด็กเสี่ยงต่อการกระทำความผิดหรือเด็กคนนี้เนี่ยควรได้รับการสงเคราะห์เพราะไปดูแล้วพ่อแม่ยากจนมากพ่อแม่พิการทุพพลภาพเจ็บป่วยเรื้อรังอะไรพวกนี้นะหรือหย่าร้างถูกทิ้งร้างหรือป่วยไข้ เนี่ยพวกนี้ดูต้องดูหมดเลยฮะแล้วก็หรือเด็กถูกเลี้ยงโดยทารุณกรรมไม่เป็นไปตามมาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ลักษณะอย่างนี้เจ้าหน้าที่พม.พอเห็นปุ๊บจะทำความเห็นเลยว่าเด็กคนนี้ต้องอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็ก
การประเมินจะมีทางไปอยู่2ทางใช่ไหมฮะหรือว่ามีทางที่3ทางที่1ก็คือ เจ้าหน้าที่พม.ประเมินแล้วเห็นสมควรส่งเด็กกลับไปอยู่ภายใต้ปกครองของผู้ปกครองเดิม หรือไม่สมควรส่งกลับให้อยู่ในสถานสงเคราะห์เด็กมีแค่2ทางนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่มีสองทางนี้ครับและระหว่างที่ไปอยู่กับพ่อแม่ถ้าคุยพ่อแม่ว่าสามารถวางเงื่อนไขกับพ่อแม่ด้วยนะครับ ว่าพ่อแม่จะต้องอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้อย่าให้เด็กเข้าอย่าให้เด็กออกนอกเวลาในเวลาทำเคอร์ฟิวเด็กได้ด้วยอะไรพวกนี้นะ
ฮะ
แล้วถ้าหากว่าพ่อแม่ดูแลเด็กไม่ได้เนี่ยสามารถปรับพ่อแม่เด็กตามฐานะนุรูปได้นะรวยปรับตามรวยจนปรับตามจน
ฮะ
สามารถทำครับ
สามารถ ปรับมีค่าปรับตามกฎหมายได้เลยว่าถ้าพ่อแม่รวยก็ปรับตามฐานะร่ำรวยได้ว่าดูแลเด็กไม่ได้ตามเงื่อนไข
ใช่ครับใช่ครับไอ้เนี่ยในกรณีดูแลเด็กที่กฎหมายไปทำผิดแล้วกฎหมายบอกว่ายกเว้นโทษให้แต่ว่ามันมีกระบวนการที่กระทรวงพัฒนาสังคมเป็นคนดูแลแต่ทุกวันเนี่ยผมดูแล้วมันเหมือนกับว่าความล่าช้าหรือด้วยความ อ่อนทางเรื่องของการกฎหมายในเรื่องของพรบคุ้มครองเด็กกับพรบความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมันไม่ถึงพร้อม พอเสร็จปุ๊บปัญหาบานปลายใหญ่โตเลยว้าวุ่นกันไปหมดขนาดนี้ครับ
ครับ อืม ปฏิบัติไม่ถูกต้องตั้งแต่ทีแรก
ก็เป็นเรื่อง
เพราะว่าถ้าตามข่าวนี่ก็คือบอกว่าเด็ก9ขวบเนี่ยไปลักของ
ใช่
ลักแล้วลักอีกลักแล้วลักอีกตำรวจก็พูดอยู่คำเดียวว่าเอาผิดเด็กไม่ได้เด็กก็เลยเกิดความเคยชิน หรืออาจจะถูกพ่อแม่ยุยงด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบ ก็แสดงว่าไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนดังที่ท่านธวัชชัยว่าเมื่อตะกี้นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วหลักการจำแนกเด็กเนี่ยครับถ้าเด็กทำผิดเนี่ยเช่น การลักทรัพย์ หลังก่อนอายุ10ปีกับลักทรัพย์หลัง10ปีเนี่ยจะแตกต่างกันเพราะการลักทรัพย์หลัง10ปีเนี่ยเขาถือว่าเด็กคนนี้มีความสำนึกรับผิดชอบระดับหนึ่งอันนั้นแสดงว่ารู้รับผิดชอบชั่วดีได้ประมาณหนึ่งแต่ถ้าลักก่อน9ปีแล้วก็ไม่เอาไปแก้ไขเนี่ยเด็กก็จะได้นิสัยที่ผิดพลาดติดตัวก็คือได้อะไรมาโดยง่ายๆที่ไม่รู้ว่าตัวเองผิดนึกว่าไม่รู้เรื่อง ก็ทำไปเรื่อยได้นิสัย
อืม
อย่างเงี้ยถ้าทำผิดซ้ำๆก่อนหน้านี้มีแล้วหลายครั้งเราก็ไม่เคยได้รับอะไรเลยเด็กก็เลยคิดว่าไม่เห็นจะผิดอะไรเลยก็ได้มาง่ายๆก็ถูกเพาะบ่มจากเรื่องธรรมดาพฤติกรรมปกติก็กลายเป็นนิสัยและกลายเป็นสันดานชั่วที่ติดตัวไปครับ
อืม
เนี่ย
วันนี้ผมก็อ่านใน
ครับ
Facebook ของท่านธวัชชัย ที่ท่านก็เขียนเรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้นี่แหละว่า ให้เด็ก ตำรวจทำแบบนี้ตำรวจทำไม่ถูกมันต้องมีกระบวนการตามที่ท่านได้เล่าไปแล้วเมื่อตะกี้นี้ว่า มันต้องมาพิจารณาดูว่าควรจะส่งเด็กคืนหรือจะต้องเข้าส่งเด็กเข้าสถานพินิจตามที่ท่านบอกหรือถ้าไม่มีความพร้อมในการประเมินก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่พม.ให้เขา มีอำนาจในการที่จะประเมินเขามีหน้าที่ที่จะต้องประเมิน แล้วท่านธวัชชัยก็ได้แฮชแท็กอยู่2แฮชแท็กผมก็เลยจะถามว่าแฮชแท็กของท่านหมายความว่ายังไง แฮชแท็กแรกบอกว่าความเสียหายของเด็กและสังคมส่วนหนึ่งเกิดจากความไม่ถึงพร้อมและความชักช้าของหน่วยงานรัฐ และอีกแฮชแท็กหนึ่งบอกเสียของจริงๆ อันนี้หมายถึงเสียของอะไรฮะเสียของยังไงเสียของกฎหมายที่เขียนมาอย่างนั้นเหรอฮะ
คือเนี้ยกระบวนการดูแลเด็กมันทำให้เกิดความเสียหายครับ ขณะนี้ผมคิดว่าเราเคยพยายามขับเคลื่อนผลักดันให้มีเจ้าพนักงานสำหรับเด็กและสตรี อยู่ในทุกๆสน.อยากจะให้มีทุกสน.เลยต้องมีนะซึ่งขณะนี้ทางสำนักงานแห่งชาติเขาก็พยายามอยากให้มีแต่ดูเหมือนก็มีอยู่แค่ระดับกองกำกับไม่ได้มีทุกสถานีอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีสิ่งเหล่านี้กับสองเรื่องเหล่านี้ มันไม่มีการพูดถึงและการขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงไม่เช่นนั้นเนี่ยนี่ขนาดอยู่ในเมืองอยู่ในเขตกรุงเทพแท้ๆยังมีความผิดพลาดผมก็เลยคิดว่าเนี่ยคือเสียของจริงๆลองคิด
อืม
ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยและผลสุดท้ายมันก็เกิดเป็นไวรัลในสังคมอยากจะแก้กฎหมายลดอายุลงซึ่งมันยิ่งไปขัดอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กที่เขาใช้กันทั่วโลกเพราะว่ามันเด็กเป็นวัยที่เปราะบางที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษแต่เรากลับเอาเด็กสมมติว่าเอาราย14 ปีนะครับ
อ้าวคราวนี้ไปราย14
ความผิดแบบนี้
ปีครับ
ยกตัวอย่าง14 ปีถ้า14 ปีเนี่ย ถ้าเราบอกว่าเอาโทษเท่าผู้ใหญ่เลยนะเพราะไปแก้ไขกฎหมายไม่เอาแล้วเอาตามนั้น เด็กคนนี้นะครับจะรับโทษเอาอย่างเต็มที่เลยถ้าศาลไม่มีอัตราส่วนลดให้เลยคือประหารชีวิตแต่ด้วยอายุเขาส่วนลดนะลดโน่นลดนี่ให้เหลือจำคุกตลอดชีวิตตลอดชีวิตก็คือ50
ครับ
ปีถูกไหมครับตามกฎหมาย
ครับครับ
50 ปีแต่ให้รับอย่างจริงใจทำความดีความชอบเป็นนักโทษชั้นดีชั้นเยี่ยมชั้นยอดเลยก็ได้อัตราส่วนลด และลดในวันสำคัญต่างๆอภัยโทษโน่นนี่นั่นมาให้ติดอย่างแบบมากๆเลยนะ20 ปี ถ้า20 ปีเนี่ยเขาอายุ14ออกมาคือเขา34ถูกไหมครับ
อืม
คำถามผมคือช่วงชั้นชีวิตจนกว่าเขาจะตายระหว่าง34 ปีถึงวันตายเนี่ยเขาจะเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในการพัฒนาชาติบ้านเมืองหรือเขาจะเป็นทุนที่กินทรัพยากรของชาติและทำร้ายสังคมในอนาคตเพราะว่ามีโรงเรียนราชการมา20
อืม
ปี
อืม
ถูกไหมครับเพราะว่าอันนี้แบบว่าเอากันเต็มๆเลยว่าอย่างเงี้ยถ้าทำแล้วเอากันมันไม่ใช่หรอกครับจริงๆเนี่ยเด็กอย่างที่ผมเรียนว่าด้วยวุฒิภาวะความเจนโลกที่ไม่พอเนี่ยเราผู้ใหญ่ยังตกหลุมตกร่องเฮ้ยรู้อย่างนี้ยังมีคำพูดติดปากออกมาตลอดเวลา เด็กๆเรามีมากกว่าครับ
อืม อืม
และสังคมลงโทษแบบแก้แค้นทดแทนหรือว่าลงโทษเพื่อที่จะแก้ไขบำบัดฟื้นฟูให้เขากลับมาเป็นพลังสำคัญของชาติบ้านเมือง แล้วการทำผิดของเด็กมีเด็กคนไหนไหมครับที่ออกจากท้องคลอดออกมาจาก มารดาเสร็จปุ๊บถือธงมาเลยว่าประทานโทษนะกูจะเป็นอาชญากรกูจะทำผิดไม่ใช่นะครับ
อือฮึ
ตั้งแต่สถาบันครอบครัวสังคมและประเทศเรานี่แหละเป็นตัวหลอมและเหลาให้เขาเป็นแบบนี้
ครับ
ดูเลยครับว่า
ที่ผมฟัง ที่ผมฟังที่เขาอยากจะแก้กฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะแก้ให้เอาผิด เด็ก ทุกคนนะฮะ คุ้มครองเด็กก็คุ้มครอง แต่ว่าเขายกตัวอย่างกฎหมายในฝรั่งเศสเขาบอกว่าถ้าเด็กอายุไม่เกิน13ก็ทำผิดก็ไม่ต้องรับเหมือนกัน แต่เขามีเงื่อนไขว่าถ้าเคสใดที่สามารถนำพยานหลักฐานสืบหักล้างได้ว่านั่นน่ะเป็นการกระทำที่เขาเรียกว่าตั้งใจมาเลยมีเจตนาชัดเจนเลยมีวิญญาณแห่งฆาตกรอยู่ในสายเลือดเลยอย่างเงี้ยอันนี้เขาจะต้องแยกคนนี้ออกไปเลย อันนี้พอ จะแก้ไขไปได้แบบนั้นได้ด้วยไหมฮะหรือท่านธวัชชัยคิดว่าไม่ใช่
ปัจจุบันกฎหมายบ้านเรามีอยู่แล้วครับ ตั้งแต่สมัยผมเป็นหลังจากใช้พระราชบัญญัติตั้งแต่ปี
อืม
46 ก็มีแล้วปี 53 แก้ก็ยังมีอนุบัญญัติยังมีในวรรคนี้พูดไว้นะว่าในกรณีที่เด็กมีความผิดรุนแรงมีผลกระทบโน่นนี่นั่นเนี่ย สถานพินิจเนี่ยสามารถรายงานไปยังศาลให้ส่งไปพิจารณายังศาลอื่นได้คำว่าศาลอื่นก็คือไม่ใช่ศาลเยาวชนนะครับ ไปศาลอาญาหรือศาลอื่นได้เพราะฉะนั้น
อ๋อมีข้อกฎหมายนี้อยู่แล้วมันอยู่ในข้อใดนะครับ
ผมจำมาตราไม่ได้แล้วเพราะว่าห่างมาเกือบ20 ปีแล้วนะฮะแต่ว่ามียังคงยังมีอยู่แล้วผมก็ทำเกณฑ์ไว้แล้วเราผมเรียกเด็กกลุ่มนี้ว่าพวกเด็กเจนโลกแก่เกินวัยใจอาชญากร นะ
ก็คืออยู่ในสายเลือดแล้วไม่อาจที่จะให้อยู่ปะปนร่วมกับสังคมได้แล้วอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเราก็จะดูอะไรบ้างฮะเราดู IQ ดูสภาพร่างกายดูโน่นนี่นั่นว่ามีความสติปัญญานิสัยโน่นนี่นั่นก็เรียกว่าใหญ่เกินกว่าตัวโน่นนี่แล้วพฤติการคดีมีความเสียหายร้ายแรงมาก
อืม อืม อืม
หลายๆอย่างรวมทั้งหมดเนี่ยเราก็จะรายงานไปยังศาลครับว่าให้ศาลเนี่ยสมควรส่งไปพิจารณาคดียังศาลอื่นท้ายที่สุดศาลเยาวชนเนี่ยนะครับจะเป็นคนพิจารณาคดีว่าจะส่งไปพิจารณาคดียังศาลอื่นหรือไม่พวกเจนโลกแก่เกินวัยใจอาชญากรครับกฎหมายมีอยู่แล้วครับ
เอากฎหมายก็มีอยู่แล้วสมบูรณ์อยู่แล้วนี่ถ้าอย่างนั้นนะฮะถ้าดูตามนี้ก็ถือว่าครอบคลุมคือหมายความว่าคุ้มครองทั้งเด็ก และก็คุ้มครองทั้งสังคม เพราะว่าบางคนเขาก็มองว่ามันไม่มีข้อนั้นก็เลยกลายเป็นคุ้มครองแต่เด็กอย่างเดียวไม่คุ้มครองสังคมเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาพูดถึงเรื่องพรบ ทารุณกรรมสัตว์เนี่ยคุ้มครองแต่สัตว์แต่ไม่คุ้มครองสังคมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ว่ากันอย่างนั้นนะฮะอ๋อถ้าฟังท่านธวัชชัยเนี่ยก็คือกฎหมายของเรามีครบแล้วนะฮะมันอยู่ใน ประมวลกฎหมายอาญานี้ด้วยป่ะฮะ
ไม่ใช่ฮะอยู่ในพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลเยาวชนปี 2553 นะว่า
พรบจัดตั้งศาล เด็กและเยาวชน
สาม
2553
3ครับ
อืม
53ครับได้เขียนไว้แล้วอยู่ในวรรคท้ายๆผมจำชื่อมาตราไม่ได้ว่าในกรณีที่เด็กมีความประพฤติเสียหายโน่นนี่นั่นเนี่ยสถานพินิจสามารถทำรายงานเสนอความเห็นไปยังศาลว่าให้พิจารณาคดียังศาลอื่นได้
อืม อืมอืม
เพราะนั้นเราก็เคยทำครับไม่ใช่ไม่เคยทำนะเพราะว่าเกิดความเสียหายเยอะๆแล้วที่สำคัญเนี่ยคือในกระบวนการยุติธรรมสำหรับเด็กและเยาวชนเนี่ย เวลาเราจะพิจารณาคดีเนี่ยปกติแล้วศาลท่านเองเนี่ยท่านก็จะมองเรื่อง นิสัยความพฤติสติปัญญาหรือพฤติการของเด็กเนี่ยเป็นรายๆไปนะครับแม้นทำผิดร่วมกันถ้าผู้ใหญ่เราทำผิดลักทรัพย์เนี่ยนะครับถ้าเจอ5 ปีก็5 ปีเท่ากันทั้ง3คนแต่เด็กคนหนึ่งเนี่ยอยู่ดูปากซอยเด็กคนเล็กดูที่ถุนบ้านอีกคนหนึ่งไปอยู่บนบ้านคนบนบ้านอาจจะให้ฝึกอบรมในศูนย์ฝึกแต่ไอ้คนที่อยู่ที่ถุนบ้านให้รอลงยาคุมประพฤติแต่คนอยู่ปากซอยอาจจะให้ปล่อยตัวเข้าไปอยู่แบบไปเข้าอบรมโปรแกรมสั้นๆก็ได้ด้วยเหตุผลเพราะเด็กโตๆไปบังคับว่าถ้ามึงไม่ไปดูปากซอยนะกูจะไม่ให้ขนมกินกูไม่ให้เข้าเล่นไม่ให้เข้าพวก เพราะนั้นเขาดู
อืม
ไม่ใช่ดูว่ากระทำผิดร่วมเหมือนผู้ใหญ่ครับ
เป็นพฤติการรายละเอียดแห่งคดีเจตนาและอะไรอื่นๆต่างๆอ๋อโอ้เข้าใจแล้วนะฮะ
ก็ให้ ครับ
อืมอืมอืมก็แปลว่ากฎหมายเราเนี่ยก็โอเคอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันอยู่คนละที่กันไงฮะที่ผมฟังเนี่ยเพราะว่า <chuckles>
แล้ว
ไอ้เรื่องของเอาเรื่องของเว้นโทษเด็กนี่ไม่เกิน12หรือเกินกว่า12แต่ไม่เกิน15นี่มันอยู่ในประมวลกฎหมายอาญาใช่ไหมฮะ
เขา
อ่า
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคนก็ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เด็กกระทำความผิดในขณะที่เด็กเป็นผู้เยาว์หรือเป็นเด็กเนี่ยนะฮะเป็นเยาวชนเนี่ย กฎประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยได้กำหนดไว้มาตรา 429 เนี่ยได้พูดว่า บิดามารดาต้องเป็นผู้รับผิดชอบความเสียหาย ก็สามารถไปทางแพ่งตรงนั้นได้แล้วถ้าเกิดว่าบุคคลที่ตกเป็นเหยื่อก็มีพรบ
อืม
ชดเชยตอบแทนค่าเสียหายและค่าทดแทนในคดีอาญาได้ก็คือทางกระทรวงยุติธรรมก็จะมีเงินค่าตอบแทนเช่นท่านรัฐมนตรีได้ไปจ่ายแล้ว200,000แต่ว่าประเทศไทยมันก็มีจุดอ่อนจุดพร่องอย่างนี้มันไม่ได้มีพระราชบัญญัติฉบับนี้ฉบับเดียวนะมีไอ้เงินทดแทนผู้เสียหายนี่ส่วนหนึ่งมีเงินเรื่องของผู้ประสบภัยจากสาธารณะตามระเบียบนายกก็ มีโน่นนี้นั่นจริงๆเนี่ย ใครที่มีตามระเบียบเนี่ย 3-4 ระเบียบเนี่ยมารวมกันแล้วไปจ่ายสักคราวเดียวไม่ใช่ว่าจ่ายเป็นท่อนๆทยอยจ่ายนั่น 20,000 ไอ้นี่ 40,000 ไอ้นี่ 100,000 ทันทีที่เกิดเหตุเหมือนที่นครราชสีมาหรือเกิดเหตุที่ไหนก็แล้วแต่คนนี้กราดยิงอย่างเงี้ย ต้องมีคณะที่มาร่วมประชุมแล้วรวบรวมเงินทั้งหมดในภาครัฐที่มีไปจ่ายเสียในคราวเดียวกันไม่ใช่ว่าไปจ่ายทีละกระทรวงทีละอะไรแบบเนี้ย มันก็รู้สึกมันอิมแพคมันไม่เกิดครับภาพมันไม่ออก
ใช่ มันอยู่กันคนละเล่ม อยู่กันคนละฉบับ อยู่กันคนละท่อน และอยู่กันคนละที่
ใช่ครับ แต่ว่ามีประสบการณ์แล้วนี่ครับทำไมไม่เก็บองค์ประสบการณ์ไว้ใช้ล่ะครับ วันนี้รัฐมนตรีท่านนี้ไปแจกพรุ่งนี้รัฐมนตรีก็ไป ครับ แล้วก็ความอ่อนด้อยไม่รู้กฎหมายก็เป็นปัญหาในขณะนี้ที่ทำให้เกิดบานปลายใหญ่โตครับ
ก็นั่นน่ะสิเออฮะ เรื่องเลยมันก็เลยกลายเป็นพูดกันคนละท่อนคนละทีนี่ถ้าได้ฟังท่านธวัชชัยนี่ก็จะจบแล้วรู้เลยว่า เออ มันมีกฎหมายปรามของมันอยู่นะไม่ใช่ว่าเด็กๆทำผิดแล้วอย่าคิดว่าตัวเองจะไม่ต้องรับโทษนะ ก็มีโอกาสที่เขาจะแยกศาลก็ได้เหมือนกันนะฮะก็ได้อยู่ก็ถือว่าเป็นการป้องปรามเนี่ยถึงจะเรียกว่าเป็นการป้องปรามเอาไว้ได้นะครับ
ครับ